เริ่มแรกเลยที่ผมได้มาศึกษาเรื่องพระเจ้า ผมก็ไม่ได้คิดอยู่แล้วว่าพระเจ้าเป็นจริง ไม่ได้อยู่ในหัวเลยว่า พระองค์ทรงเป็นจริงนะครับ แต่อยากรู้ว่าอยากรู้จักว่าพระเยซูคริสต์เป็นใครเท่านั้น ว่าในพระคัมภีร์เขาเขียน เรื่องราวเป็นยังไง ไม่ได้สนใจในเรื่องสิ่งที่พระองค์ทรง ทำการอัศจรรย์ หรือว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่หรือว่าพระองค์ทรงไถ่บาปอะไร แต่ก็ พอเรียนไปก็เกิดเริ่มเชื่อว่าพระเจ้าเป็นจริง เริ่มเชื่อในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เริ่มเชื่อว่าพระเจ้ามาไถ่บาป แล้วก็ เปลี่ยนแปลง ความเชื่อผมไปทีละนิดทีละนิด จนผมก็ยอมรับกับปากว่าเรื่องราวพระเจ้าเป็นจริงจากการเรียน
ก็พอมาได้รู้จัก พระเยซูคริสต์รู้จักพระเจ้าให้พระเจ้าเป็นพระเจ้าในชีวิตของแอนก็ได้มี ประสบการณ์หลายอย่างแล้วก็มีการอธิษฐานกับพระเจ้า เห็นว่าพระเจ้าดีกับชีวิตเราอะไรเงี้ย หลายครั้งที่เราเองแบบไม่ได้น่ารักแต่ว่าพระเจ้ายังคงเป็นพระเจ้าที่รักเราแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเราไม่อยากจะเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป รู้สึกว่า แอนอยากจะดีมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าพระเจ้าดีกับชีวิตแอน ก็เลยอยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เป็นเหมือนพระเจ้ามากขึ้น
สิ่งแรกที่ผมสัมผัสคือผมสัมผัสความรัก ความรักของพระเจ้า แต่ผมสัมผัสว่าพระเยซูเป็นความรักจริงๆอะไรเงี้ย เวลาผมไป ประกาศกับคนอื่นผมก็บอกว่าพระเยซูคือความรัก เรามีความรักมากขึ้น เราเรียนรู้เรารู้ว่าพระเจ้าสร้างเรามาอย่างดีแล้ว หลายหลายครั้งที่ ผมปฏิเสธว่าเราทำไม่ได้ ปฏิเสธว่าเรา ไม่ดี แต่พอเรามาเรียนนะสิ่งหนึ่งคือเรารู้ว่า พระองค์ทรงสร้างเรามาดีที่สุดและพระองค์สร้างเราอย่างมีเป้าหมาย สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ ผมรู้สึกว่า อยากทำอะไรเพื่อพระองค์ เราอยากรู้ว่าพระองค์ทรงสร้างเรามา ทรงเรียกเรามาเพื่อเหตุผลอะไร เราอยากรู้จักพระองค์มากขึ้นอยากรู้จักน้ำพระทัยของพระองค์
พอรู้จักพระเจ้ามากขึ้นก็ มีสิ่งที่เปลี่ยนไปก็จะมีด้านความคิด เพราะว่าโดยส่วนตัวจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะท้อใจง่าย เวลาเราเจอปัญหาหรืออะไรเราจะแบบ ไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าพอรู้จักพระเจ้าเรารู้ว่าพระเจ้าของเราทำได้ทุกอย่าง เมื่อหนูขอเมื่อแอนขอกับพระเจ้าอย่างเงี้ย แล้วก็เชื่อว่าพระเจ้าจะช่วยเราได้ทำให้เรามีกำลังขึ้นมาแล้วเราทำสิ่งต่างๆที่เราเคยท้อใจกลายเป็นสิ่งที่เราทำได้ แล้วก็ ปกติจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะมีมนุษยสัมพันธ์กับชาวบ้านชาวช่องเขาเท่าไหร่ก็คือ ค่อนข้างจะชอบอยู่คนเดียวแล้วก็มีเพื่อนน้อย แต่พอมารู้จักพระเจ้า ทำให้ยังสามารถเป็นคนที่ อยากจะไปมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นทำให้เราสามารถยิ้มออกมาจากข้างในได้แล้วก็มีความสุขมากขึ้นในการใช้ชีวิต
อย่างผมเองนักกฎหมาย ผมก็ รู้สึกว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เรียนพระคัมภีร์แล้วอะ ก็อาจจะถูกหลอกได้เมื่อคนกล่าวถึงพระคัมภีร์หรือการที่มีคนหนึ่ง อ้างพระคัมภีร์บทหนึ่งเข้ามาผมไม่รู้ว่า เขาจะพูดความจริงไหม ผมเลยต้องเรียนพระคัมภีร์เพื่อสิ่งหนึ่งคือ การตัวเองถูกหลอกอะไรเงี้ยครับแต่ที่จริงแล้วพอมาเรียนพระคัมภีร์แล้ว พอเริ่มเรียนสักระยะหนึ่งผมก็ไม่กลัว ใครหลอกผมแล้วแต่รู้สึกว่า ตัวเราจะเหมือนกับจะหลอกตัวเองมากกว่า มีหลายอย่างที่เราเข้าใจพระคัมภีร์ผิด พอมาเรียนแล้วเรารู้สึกว่า เราเข้าใจมากขึ้น เมื่อก่อนเราทำอะไรแล้วโดยที่เรา คิดไปเองนะครับ เป้าหมายผมก็คือณตอนนี้ก็ อยากเอาพระคัมภีร์ไปแบ่งปันคนอื่น ผมจึง อยากเรียนพระคัมภีร์แม้บางครั้ง ง่วงนอนขี้เกียจ ประจำอยู่แล้วเนี่ยครับ แต่เรารู้ว่าต่อไปอ่ะในชีวิตของเรามันไม่ได้อยู่แค่นี้อะไรเงี้ย ต่อไปอีก10 ปี20 ปีผมเชื่อว่า จะเป็นพระพร กับอีกหลายๆคนไม่ใช่เพราะต่อตัวเราอีก
ในการรับใช้พระเจ้า <chuckles> ตอนแรกที่ ก็จะมีพี่เลี้ยงของเราอย่างเงี้ยบอกว่า อยาก เมื่อเราโตขึ้นอยากให้เราเองแบบว่าลองไปดูแลคนอื่นอะไรเงี้ยเมื่อเรารับความรักพระเจ้าเข้ามา ก็ ต้องออกไปดูแลคนอื่นแต่โดยตอนแรกไม่อยากทำ <chuckles> เพราะว่าไม่ค่อยอยากจะสนใจใครเท่าไหร่ แล้วก็ แต่รู้สึกว่าพระเจ้ารักเรามากจน เมื่อพระเจ้ารักเรามากเราก็ต้อง อยากออกไปทำให้คนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ พอไปได้ไปมีโอกาสที่แบบไปแบ่งปันพระคัมภีร์กับน้องอย่างนี้ ตอนแรกก็ <laughs> ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ว่า ทำให้เราเห็น ความรักพระเจ้าใน มุมมองที่มันกว้างขึ้น เห็น เหมือนแบบว่าสิ่งที่ประสบสิ่งที่น้องเจอ มันเหมือนกับสิ่งที่เราเองเคยเจอเราเคยเจอแล้วเราผ่านมาเราสามารถ ไปบอกเขาได้ว่า พี่เคยเจอมาอย่างนี้แล้วพี่ทำอย่างนี้แล้วทำให้เราผ่านไปได้ยังไง
เมื่อก่อน ผมทำอะไรผมก็ต้องคิดก่อนว่าเป็นประโยชน์ไหมเป็นประโยชน์กับตัวผมแค่ไหน ผมทำก็คือผมจะหวังผลอะไรเงี้ย แต่สิ่งหนึ่งเพื่อมารู้จักพระเจ้าอ่ะ แม้ไม่มีใครเห็นนะผมก็ยังอยากจะทำอยู่เพราะว่าเรารู้ว่า พระองค์ทรงมองเราอยู่อะไรเงี้ยอยากทำเพราะเรารักพระองค์แม้ไม่มีใครรู้เราก็เต็มใจที่จะทำ ตอนนี้ ที่ผมพอที่จะทำได้ ก็มีโอกาสได้รับใช้ในการจัดเตรียมสถานที่ วันเสาร์เนี่ยครับ เพื่อวันสปาโตเป็นวันอาทิตย์อะไรเงี้ย ระหว่างสัปดาห์ผมก็ได้มีโอกาส ประกาศเรื่องราวพระเจ้า อยากให้คนรู้จัก พระเยซูคริสต์ว่ามาไถ่บาปเรายังไง พระองค์ทรงรักเรายังไง รู้สึก สนุกครับ เรารู้สึก สดชื่นขึ้น เมื่อมีโอกาสได้รับใช้พระเจ้า เพราะบางครั้งเราก็มีเรื่องวุ่นวายมากมายอะไรเงี้ยครับ เมื่อเรามารับใช้พระเจ้าแล้วรู้สึก มีชีวิตชีวามากขึ้น
ก็ได้มีโอกาสทำงานอย่างอื่นในคริสตจักรมากขึ้น อย่างเช่นก็จะมีอยู่ วงประสานเสียงของคริสตจักร แล้วก็คริสตจักรเด็ก แล้วก็จะมีงานอื่นๆว่าทำไมอยาก มีส่วนร่วมมากขึ้นเรารู้สึกว่าคริสตจักรเป็นเหมือนบ้านของเราเป็นครอบครัว แล้วก็เป็น คือ สิ่งที่เราทำมันได้ทำให้พระเจ้าแล้วก็ได้ปฏิบัติพี่น้องด้วย มีความสุข อย่างเช่น อยู่ประสานเสียงก็ ชอบร้องเพลงอยู่แล้ว แล้วก็ รู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่มีโอกาสได้ใช้ในสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราค่อนข้างจะถนัด แล้วก็ได้ทำมันออกมา ก็เลยทำให้รู้สึกว่ามีความสุขในการทำ ก็อยากขอบคุณพระเจ้าที่เลือกใช้แอง เรารู้สึกว่าเราอยู่ในโลกเราเป็นแค่คนที่แบบเล็กน้อยมากที่แบบ มันเหมือนเราไม่ได้มีคุณค่าเท่าไหร่ แต่ว่าการที่พระเจ้าให้แองมาได้มีส่วนร่วมในหลาย ๆ อย่างก็ ทำให้รู้สึกว่าเออชีวิตเรามันมีค่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วพระเจ้ามองเราไม่เหมือนที่คนอื่นมองก็เลยรู้สึกขอบคุณพระเจ้า อืม